ไม่รู้ตัวถูกคนชั่วลากออกไป เอาไม้แหย่รูถูถูไถไถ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 แสบแสบคันคันมันมันปนกันไป เอาออกก็ไม่ได้ใครเอาออกได้ช่วยเอาออกที
สวัสดีครับ ไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเด็กสมภพคุณผู้ชมอีกครั้งแล้วครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่รายการชูรักชูรสจะนำทุกท่านออกมานอกสถานที่ครับมาพบกับน้องๆซึ่งเป็นนักเรียนนักศึกษาอะไรต่างๆเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าคำถามต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเพศศึกษานั้นมันมีอะไรบ้างและเราควรจะตอบเขาอย่างไรเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเขาให้เป็นไปในทางที่ถูกต้องนะครับวันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนศึกษานารีวิทยาครับและเราก็มีคำถามดีๆนะครับรออยู่มากมายเลยใครจะถามเป็นคนแรกดีครับ
ถ้าสำเร็จความใคร่บ่อยๆเนี่ยจะทำให้อวัยวะเพศใหญ่ขึ้นไหมครับ
ถ้าเกิดเราจะตอบเราต้องตอบก่อนว่าการช่วยเหลือตนเองนั้นเป็นทางออกตามธรรมชาติครับซึ่งปลอดภัยสามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสาวที่เป็นโสดแต่งงานแล้วมีลูกแล้วหรือเป็นม่ายหย่าร้างเพราะดีกว่าที่จะไปเสี่ยง กับคนอื่นที่ไม่รู้จักกันจริงไหมครับ แต่เราก็จะมีความเชื่อผิดๆความล่ำลืออะไรผิดๆต่างๆเกี่ยวกับการช่วยเหลือตนเองมากมายทั้งฝ่ายชายและหญิงถ้าพวกไม่ชอบเขาจะบอกมันไม่ดีอย่างโน้นไม่ดีอย่างนี้อย่าทำนะอย่าโน้นนะเป็นบ้านะโง่นะอะไรนะก็ว่ากันไปส่วนพวกที่จะบอกว่าดีก็บอกทำแล้วนะมันจะใหญ่ขึ้นเนี่ยครับผู้ชายจะบอกทำแล้วจะใหญ่ขึ้นจะเจ๋งเป้งขึ้นนะครับจะอะไรต่างๆดีขึ้นความจริงถ้าเกิดนั่งมองอวัยวะนั้นเหมือนแขนเนี่ยครับถ้าแขนมีการออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอมันจะใหญ่ขึ้นไหมครับ ใหญ่ครับเพราะฉะนั้นถ้าน้องๆเป็นวัยรุ่นนะครับ จับมันบ้างครับกระตุ้นมันบ้างครับคุยกับมันบ้างครับให้มันตื่นมาบ้างนะครับ นะครับมันก็จะขยายใหญ่แล้ว เอาคนต่อไปครับ
เวลามีเพศสัมพันธ์ควรมีตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนดี
อืมคำถามนี้ สนุกมากครับไอ้เรื่องการมีเพศสัมพันธ์เขาถามว่าถ้าเกิดจะถามผู้หญิงว่าทำไมถึงจะมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายผู้หญิงจะนั่งนึกถึงอะไรก่อนผู้หญิงจะนึกถึงเหตุผลว่าทำไมเราถึงจะต้องยอมมีเขานะเขารักเราหรือเปล่าเขารักเราแล้วเขาจะรักเราตลอดไปไหมถ้าเรื่องนี้คือผู้หญิงนี่คิดเหตุผลว่าทำไมต้องมีนะครับยกเว้นกรณีพิเศษสำหรับบางคนก็แล้วไปแต่ส่วนผู้ชายเนี่ยพอนึกถึงเรื่องเพศสัมพันธ์จะนึกถึงอะไรไหมมีที่ไหนดีวะทำได้เร็วๆที่สุดเมื่อไหร่ก็ดีเพราะฉะนั้นสำหรับผู้ชายแล้วเนี่ยมีที่ไหนก็ได้ครับ แต่สำหรับผู้หญิงแล้วบางครั้งบางครามันต้องการเวลาที่เป็นส่วนตัวส่วนตัวเวลาที่สบายๆเวลาที่เราเป็นอออยู่กันสะดวกสะดวกเพราะฉะนั้นถ้าถามผู้หญิงผู้หญิงส่วนใหญ่จะชอบกลางคืนมืดๆโดยเฉพาะปิดไฟมืดๆไม่อยากเห็นเห็นแล้วอาย ทำอะไรกันก็ไม่รู้อายเนี่ยนะครับ คำตอบที่เป็นทางวิชาการก็คือมีกันตอนไหนก็ได้ครับไม่ได้มีข้อจำกัดเพียงแต่ถ้าเกิดจะมีกันตอนกลางวันก็อยู่ในห้องมิดชิดนะประเภทสนามหญ้ากลางลานไม่ต้องนะจ๊ะโอเคครับคนต่อไปครับ
ค่ะก็อยากจะทราบว่าทำไมคนเราถึงต้องมีแฟนคะแล้วถ้าเกิดมีแฟนแล้วก็จะรู้ได้ยังไงคะว่าเรารักเขารักเราจริงอะค่ะ
คำว่าแฟนของน้องนี่คือคำว่าคนรักใช่ไหม
ค่ะ
คำตอบก็คือคนเราเนี่ยเกิดมาไม่อยากอยู่คนเดียวคนเราเนี่ยขี้เหงา คนเราอยากจะมีใครสักคนมาให้ความรักความอบอุ่นความมั่นคงความจริงใจกับเราจริงไหมครับ แล้วความรู้สึกอันนั้นเนี่ยอยู่ที่ผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเยอะเลย นะครับผู้ชายส่วนใหญ่ก็มีความรักเหมือนกันนะครับเช่นเดียวกับผู้หญิงนี่แหละแต่บางครั้งบางคราวเวลาเขาพูดจาอาจจะไม่ซาบซึ้งเท่าผู้หญิง แต่ที่แน่ ทุกคนเกิดมาอยากจะให้มีใครสักคนหนึ่งมารักเรารักอย่างจริงใจรักอย่างผูกพันรักอย่างเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจพูดอะไรกันก็จะพูดรู้เรื่องถ้าเกิดเรามีคนคนนั้นเนี่ยบางครั้งบางคราเราก็จะมีความสุข แต่แน่นอนครับรักกันแล้วบางครั้งบางคราก็ไม่รักกันได้จริงไหมไม่รักกันก็เกิดความทุกข์ใช่ไหมครับ มีคนบอกว่ารักแบบเสน่หาเนี่ยแบบหนุ่มสาวเนี่ยมันทำให้เกิดความทุกข์ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์จริงไหม แล้วก็บอกว่ารักที่ดีเนี่ยมันต้องรักด้วยความเมตตาเนาะรักและอยากให้เขาได้ดีถูกไหมครับ น้องๆว่ารักด้วยความเมตตามีทุกข์ไหมครับ มีไหม ไม่มีจริงเหรอสมมุติเรารักเขาด้วยความเมตตาเราอยากให้เขาเป็นเด็กโน้นอยากให้เขาเป็นงี้เขาไม่เป็นเราทุกข์ไหม ทุกข์เหมือนคุณพ่อคุณแม่อยากให้พวกน้องๆเป็นโน้นเป็นนี้แล้วน้องๆไม่เป็นด้วยคุณพ่อคุณแม่ทุกข์ไหมครับ เออเพราะฉะนั้นน้องๆอย่าทำให้คุณพ่อคุณแม่ทุกข์นะบาปกรรมจริงไหม เห็นไหมรักด้วยความเมตตาก็ยังมีความทุกข์นะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่ารักอย่างไรในสุดท้ายอยากไม่ให้มีความทุกข์ก็คือหัดอุเบกขาบ้างครับทำตัวให้เป็นกลางบ้างเราอาจจะรักใครแล้วเขาไม่รักเราหรือเรารักเขาด้วยความเมตตาอยากเขาเป็นแบบโน้นแบบนี้แล้วเขาไม่ได้อย่าลืมนะรักตัวเองบ้างนะจ๊ะเอาละครับคนต่อไปดีกว่า
การที่ผู้หญิงกับผู้หญิงมีเพศสัมพันธ์กัน ถือว่าเป็นการเสียตัวหรือเปล่าคะ
เออ น่ารักมากเลย เป็นคำถามที่ตอบยากจริงๆนะสมัยก่อนเขาบอกว่าผู้หญิงจะเสียพรหมจารีไปใช่ไหมครับก็ต่อเมื่อฝ่ายชายนำอวัยวะเพศชายล่วงล้ำเข้าไปในจุดซ่อนเร้นผู้หญิงแม้องคุลีหนึ่ง นะครับหมายความว่าถ้าแตะๆข้างนอกนี่ยังไม่เสีย นะครับนั่นเป็นคำจำกัดความนะครับแล้วเราก็ใช้คำว่าเสียตัวได้ตัวพรหมจารีอะไรต่างๆพวกนี้มาทำให้ผู้หญิงนะครับ เสียเปรียบเสียเปรียบไหมน้อง เวลาเขาบอกเราเสียตัวเราเสียเปรียบไหม ทำไมเราไม่คิดว่าเราได้ตัวอีกคนบ้างอะ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราอย่าไปพูดครับเรื่องเสียตัวหรือเรื่องได้ตัวการมีเพศสัมพันธ์คือการที่คนสองคนมากระทำกิจกรรมบางอย่าง นะครับกิจกรรมบางอย่างซึ่งจะเป็นการแสดงความรักหรือการตอบสนองต่อความต้องการตามธรรมชาติซึ่งมันเกิดขึ้นและทำให้มันเกิดความสุขสมร่วมกันอันนั้นก็เป็นเพศสัมพันธ์ฉะนั้นเพศสัมพันธ์จึงไม่ใช่การนำอวัยวะเพศชายไปใส่อวัยวะเพศหญิงหรือนำอวัยวะเพศชายไปใส่ในอวัยวะเพศชายอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ เพศสัมพันธ์ก็คือการที่คนสองคนนะครับมาแสดงกิจกรรมบางอย่างนะครับเมื่อแสดงออกก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพศและมีความสุขเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับเสียตัวไม่เกี่ยวกับได้ตัวนะครับ อ่ะคนต่อไปครับ
ทำไมรัฐบาลแก้ไขปัญหาวัยรุ่นที่ปลายเหตุครับ เช่น เปิดสถานบันเทิงห่างจากโรงเรียนแล้วยังสามารถเข้าได้อยู่ครับ
เออต้นเหตุมันอยู่ตรงไหนครับน้อง
ก็ ตัวเองด้วยครับ
ตัวเองด้วยมันเป็นยังไงล่ะ
ก็ถ้าเกิดไม่เข้าไปก็
ไปเข้าไปก็ไม่เป็นไรจริงไหม
ก็ ครับ
เออทีนี้ถามว่าทำไมเราถึงต้องเข้าไป
อยากเข้าไปสนุกครับ
จากเข้าไปสนุกทีนี้ผมอยากจะถามน้องเพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขาชอบว่าเด็กๆเนาะว่าเด็กๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ดีเด็กๆเข้าโมเตนเด็กๆกินเหล้าเด็กๆสูบบุหรี่เด็กๆดู วี ซี ดี โป๊ ใครเป็นคนทำให้พวกน้องอ่ะ
ผู้ใหญ่ครับ
ผู้ใหญ่เพราะนั้นควรจะควบคุมเด็กหรือควรจะคุมผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ครับ
ผู้ใหญ่เอาเพราะนั้นน้องๆก็บอกรัฐบาลก็ไม่สิควบคุมผู้ใหญ่ดีๆกว่าดีกว่าไหมมาควบคุมเด็กอะเนาะ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาครับใครดูอยู่ก็รับไปกันแล้วกันครับน้องๆเขาว่างั้นไม่ใช่ผมว่านะผมถามโอเคครับขอบคุณครับคนต่อไปครับ ถ้าไม่มีครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับอย่าไปว่าน้องๆเขานะเขาอุตส่าห์พยายามจะเป็นเด็กดีแต่คนดันเอาการ์ตูนโป๊มาขายหน้าโรงเรียนน่ะ แล้วเราไปจัดการเด็กทำไมไม่จัดการคนขายโป๊คือไม่จัดการต้นตอนะไปจัดการปลายเหตุจริงไหมเอาละครับด้วยเหตุนี้แหละครับถ้าเกิดเราเข้าใจพวกเขาคุยกับพวกเขาดีๆเขาจะเป็นกำลังที่สำคัญของชาติเราครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ